สบายดีปะลุงนะ
เผ็ดไม่ใช้เลย
ลาสบายดีปะลุงนะ
ใช้เผ็ดนะ เออกระยางมันอันนี้บุกินเผ็ดก็ได้
ละสบายดีปะลุงนะ
สบายดีพี่น้อง
มาไว้ สบายดีป่าลุงแล้วเท่านั้นเบิ่งโทรศัพท์ มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน
ไปบ่
อาหารวันนี้ก็มี
แต่หยาบไป
ปิ้งหมูแกงหน่อไม้ปิ้งกบ ปิ้งกบปิ้งเขียด
อืม มามา
ปิ้งกบก็ปิ้งกบตัวมันเป็นนะไม่ได้ปิ้งตัวมันตาย ถุญญาปลาลุงนะ
กันกินละขั้นโลดหัวน่ะ
เหงาใส่ลายแล้วก็เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
อือฮึอันที่เขานี่ นี่มานั่งพี่ชะ
กินปีงอันปลาสมเจชายก่อน
สบายดีพี่น้อง นั่งดีดี
พ้นพ้นใช่ไหมผม
สบายดี สบายดีกัน โดย อันนี้ หยาบแท้
ห้ามก็ห้องอาแทนกินข้าวนะไหม
มันมีมันดำ
ห้องเบิ้ง กินข้าวน้ำนองเด้อแทนเอ้ย
กินกินจีเห็ด มาจีได้ เขาเก็บมันเขาจี เขาเก็บมัน เราอ่ะจะกินวะ
กิน
อยู่ให้ผมประจำปู
จองดอก เนี่ย
เอาคอยคอย
เต็มเต็มปากเลยหยัดเขาบ่ถอย นี่เขาใบเกลือ บัดสองปั่นสามปั่น อืมสม
สมปะ
ปิ้งกันบริปิ้งสองอัน โอ้ยสะอาด ปิ้งกบตำหมักถั่วดอกเนาะ
มันก็ได้ก็ออกมาปลูก
บุปลูกดอกขี้ข้าน ว่าหนูเห็นนี่อยู่ในตลาดอ่ะ วันหนึ่งว่าก็น่า
โอ้ย มาที่พันปลาจองนะกดเฮา คาปลาไก่
อีเกี้ยวนะก็ง่อยรักหัวอยู่ไม่ใหญ่ว่าง่อยรักหัวช่วมตลาดได้แคทอ่ะนะ มันมาคันแดมันกับโบเวมา
กินบ่คากบ กินบ่คากบเนี่ย หืม
เอาว่าเออ ให้ไปเถอะ
มันก็ซับเข้าปากเลยเหรอโฉบ่
พี่ขอสิเต็มมือนะเหรอ
มึงยังเอาขวดออกกินหยา
แล้วก็มากินขางลังสิเนาะ
มันถูกนะ
เอาเขาไปปลูกบ่
นั่งเขาทั้งนั้นนะ
สองโต
คือบอกมากินกอเผ็ดนี่นะ
ไม่กูโตเหรอ
เจ้าก็เป็นสองโตนี่
เขาเบิร์ดตุจริง ใช้กบเพกเลย กบเพกมันจะใช้หรือ
ก็งาน
อืม พวกงานหนอง
กล้วยมันละปวดปวดโอ้ย เห็นเขาก็ยัง
โอ้ยละจะน้ำมันก็ชึ่ง กินยาลายมันก็แค่กล้วยกัน
แก่แล้ว
ว่าบ่เคยกินยาลาย เราฮิบจุดไปแล้วเนี่ยมันให้งาม
กินกังวดเห็นว่าปีกายเนี่ย
จุดมันให้ก็งามเด้อ เอาอยู่เฮ็ดนี่
เฮ็ดเอาอยู่ลูก เฮ็ด
เอาบ่
กระดูกนะฮะ
น้องแม่เอากระดูกฮะ
เอาบ่อันนี้
เอากบมาให้ยาปิ้งเมื่อนั้นนะกบสี่ตัวนะไปเอากระแลมมาอีกหนึ่งเจย เดี๋ยวอยู่ที่ยักษ์นะบ่ถือ มันไปหอดนะไอ้ก้อนแหลนมาเอาญาติกัน
อืม
เป็นกระแลมไม่หนึ่งเชย ไอ้ก้อนคือบ่ลงมาว่า มันมีผู้อยู่ห้านบ่
อย่าเฮ็ดนะเฮ็ดนะ ยิบทีละอันยิบทีละอันนั่นน่ะมันสิเหี่ยนะ
จะกี่ยิบเถอะละอันในในปากนี่หยำจนสิบ่ได้แล้วมันเต็มปาก
บ่ได้เด้
บ่ได้ก็ไปซอย อันช่วยผัดอุ่นบ่ได้ มันเป็นตอนนั่นเลยนะมันได้อุ่น ต้มหน่อไม้ก็กินกับแกงหน่อไม้คือเก่า
มันก็ถือติ
บ่จืดแล้วหักพอดี กีดหมอกีดแหด ปอกซะเลย
มันก็ถือติดแล้วใครเอาไปตู้เย็นเนาะ ใช้ได้ผัดเน่า
เอาลงลุ่มนะเน่า ปลาจะเครื่องบ่เน่า
บ่ละมาพี่น้อง
ก็ลงลุ่มมันอัพตัวเนาะอืมเน่า
มามันสิเอาอยู่โลกนี่นะ มาเนี่ยอ่ะ ขากบ